สำหรับคนที่ไปหาบนบาน ไปหาแก้ ไปหาบนอันนั้นนี่ไว้ บนบานศาลกล่าวอันนั้นนี่ไว้ แล้วก็จิตตก มีความบ่เชื่อมั่น ย้านเป็นนั่น ย้านเป็นนี่ แล้วแต่เป็นความเห็นผิดทั้งเบิดนั่นแหละ เริ่มตั้งแต่มีความเชื่อว่า จะไปบวงสรวง จะไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์บนบาน ตามศาลพระภูมิ ตามศาลหยังก็แล้วแต่ ถ้าบ่ไปแก้สิเป็นหยังบ่ นั่น คือยังมีความเชื่ออยู่เลยว่า การไปบนบานศาลกล่าวต่างๆ ว่าสิได้ดังที่ตัวเองคิดว่าสิได้ นั่นแหละคือเฮาไปเชื่อบ่เป็นตามความจริง ความเชื่ออันนี้บ่ได้เป็นไปตามความจริง บ่มีผู้ใดไปบนสิ่งใดๆ เหมือนกันนั่นแหละ กับศัพท์คำว่า บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสิมาดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้ไผได้ดอก บ่มีเทพเจ้า บ่มีพระเจ้า บ่มีพระอินทร์ บ่มีพระพรหม ที่สิมาดลบันดาลความสุขและความทุกข์ หรือวัตถุสิ่งของใดๆ ให้พวกเฮาได้ ให้สมหวังในอาชีพ ให้สมหวังในหน้าที่การงาน ในความร่ำความรวย บ่มี ทุกอย่างเป็นไปด้วยการกระทำของตน คนเฮาสิเป็นไปตามความคิด เมื่อคิดแบบใดก็สิคุยออกมาพูดแบบนั้น กระทำไปตามนั้น ไปตามความเชื่อนะ นั่นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ได้ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า บ่มีความจริงออกมาเปรียบมาเทียบ เป็นธรรมดานั่นแหละ เฮาสิได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา เฮาก็เชื่อไปตามได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ แวดล้อมโดยหมู่บ้าน โดยหมู่พวก โดยสถานที่นั้นๆนะ บัดนี้ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้ว ถอนความเห็นออกมาซะติ มีความเห็นเข้าใจว่า การบนบานศาลกล่าวสิเป็นไปตามที่ตัวเองขอ บัดนี้มันบ่เป็น นี่คือความจริงว่ามันบ่เป็น แค่ถอนความคิดเห็นจากความที่คิดว่ามันสิได้ เป็นความคิดว่ามันบ่ได้ แล้วก็จบละ บ่ต้องไปแก้บน บ่ต้องไปแก้บนแก้บาน บ่ต้องไปทำพิธีถวายของ ได้หรือบ่ได้ นั่นล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อที่ไม่เป็นความจริง ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ นั่นแหละจั่งว่าบ่ต้องไปแก้ดอก หลายๆ คนที่เข้ามาแบบนี้ ได้บนนั่นบานนี่ไว้ ผมสิไปแก้ดีบ่ บ่ต้องแก้ แก้ความเห็นเจ้าของเลย ง่ายนิดเดียวเห็นบ่ แก้ความเห็นเจ้าของเอง มีความเห็น มีความเข้าใจว่า ถ้ามาไปแก้ เขาสิมาเป็น เขาสิมาหักคอ เขาสิเฮ็ดให้ฉิบหายและล่มจม ความคิดเห็นนี่ก็ยังเป็นความคิดเห็นที่บ่เป็นไปได้ บ่เป็นจริงพร้อม ความคิดเห็นแรก เป็นความคิดเห็นและความเข้าใจแรก ว่าเป็นการไปบนบานศาลกล่าว ขอร้องอ้อนวอนจากผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายว่ามันสิเป็น มันสิได้ มันก็ยังบ่แม่นแล้ว แก้ตรงไหน บ่ได้แก้ด้วยวิธี กรรมอิหยังเลย บ่ได้ไปแก้โดยพิธีกรรมถวายของ หรือต้องไปถอนคำพูดที่เคยพูดเลย แก้ความเห็น มีความเห็นว่า มันบ่ได้ เซาต่อไปจากนี้ กูไม่เฮ็ด กูไม่ทำ จบละ แค่นี้หนึ่งเด้ล่ะ นั่นแหละ โอ้ย มันมีมานานแล้ว ในการแก้ความเห็นผิด สมัยพุทธเจ้าเฮาเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์อยู่ เป็นพญานาค ภูริทัตนาคใหญ่ แก้ความเห็นผิดให้กับอริตกะ ผู้เป็นน้องชาย มันยาวกว่านี้ นี่เฮาเว้าย่นย่อให้เข้าใจในภาษาเฮา แล้วก็ความเป็นอยู่ในปัจจุบันของทุกๆคนเดี๋ยวนี้ รวบมาโลด แล้วแก้แค่ความเห็นนั่นแหละ บ่มีอิหยังเป็นจริงดอก อย่างเช่น พวกไสยศาสตร์มนต์ดำ ถูกของเรียกทรัพย์ พวกจั่งซี้ หรือว่าเฮ็ดให้คนฮัก เฮ็ดให้คนหลง ลักษณะนี้ มันก็บ่เป็นไปได้ เฮาก็อ่านออกไปไกลๆนี่ล่ะเว้ย เขาสิมาเฮ็ดเอาอิหยัง คนทุกข์ๆยากๆ หาอยู่หากิน ไต่กบไต่เขียด ป่นปลาป่นปู กินอยู่ หาหน่อไม้เก็บเห็ดกินอยู่ นั่น เพราะว่าเฮาไปฟัง ไปเข้าคบค้าสมาคมกับคนบ่รู้ ลองเข้าวัดฟังธรรมที่เพิ่นพากันปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยติ มันสิแก้ได้ แก้ความเห็นนั่นแหละ บ่ได้แก้แนวอื่นดอก มีความเห็นคิดเปรียบเทียบกับเพิ่นแสดงออกมาแล้ว โอ้ มันแม่นเด้น้อนี่ ก็แค่นั้นเอง นั่นแหละ ถ้ามันเฮ็ดได้จริงน่ะ เขาบ่เฮ็ดจรวด บ่เฮ็ดระเบิด บ่เฮ็ดนิวเคลียร์ ถ้าไสยศาสตร์มนต์ดำมันทำลายกันได้นั่นนะ ประเทศนั้นประเทศนี้ผิดกัน เขาก็เอาคนมีไสยศาสตร์ไปเป่า ไปเสก ให้มันตาย ให้มันหมุ่นตั๊ว นั่นแหละ มองไปไกลๆ มันบ่เป็นไปได้ เฮ็ดให้คนฮัก เฮ็ดให้คนหลง ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อ ความคิดเห็นผิดๆ ที่พวกเฮาบ่ได้เห็นความจริง ได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา เชื่อเลย บุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลที่สมควรเชื่อ คือคนเฒ่าคนแก่ เชื่อเลย แต่ว่าบ่เป็นความจริง เห็นบ่นี่ และกระทำสืบต่อกันมา เชื่อเลย จักจริงหรือบ่จริง หังพากันเฮ็ด นั่น เป็นลักษณะนั้น <coughs> แล้วจั่งว่า เอาธรรมะพุทธเจ้าเข้าไปเปรียบเทียบปั๊บ ถอนออกปั๊บโลด แค่ถอนความคิดเห็นที่เฮาเคยเชื่อนั่นเองเด้ นั่นแหละ สำหรับคนที่มีปัญหาว่าไปบนไปบะไว้หม่องหั้นหม่องนี้ สิไปแก้บ่ หรือนั่นนี่บ่ แก้ความเห็นซะก่อน แก้ความเห็นเจ้าของเองนั่น กูก็เฮ็ดมานานแล้ว กูก็คือบ่ได้ ก็ในเมื่อเป็นความเห็นผิดแล้ว บ่เป็นไปตามความจริงเด้ เป็นความเชื่อ แต่ไม่เป็นตามความจริงนี่แหม กูก็บนมานานแล้ว กูก็เฮ็ดนี่มา กูเห็นว่ามันสิได้ตามนี่ แน่ แก้ความเห็นล่ะ แค่นี้เอง บ่ต้องไปแก้อิหยังเลย อย่าไปมั่นใจหลาย อย่าไปเข้าใจหลาย อย่าไปเชื่อคักหลายว่าผีมันสิมาเฮ็ดได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่ป้องกันตัวเฮาเองได้ดีที่สุดนะ คือโตเฮาเองนี่เด้ มีสติ สติ เพิ่นว่าสตินี่ บ่ว่าแต่เพิ่นว่า เฮาก็เป็นพยานให้เพิ่นได้คือกัน สติคุ้มครองได้ รักษาได้ทุกอย่าง นั่นแหละ สติอยู่กับหยัง สติอยู่กับลม สติคือถ้าว่าสติแล้วมันก็ยาว ในอนุสติ 10 พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ จาคานุสติ ศีลานุสติ เทวตานุสติ นั่นนะ ฮอดมรณานุสติ ฮอดอุปสมานุสติ แต่ว่าเฮานี่รวบเข้ามาเอาหม่องมันง่ายซะ มันสิหลายระลึกโพด เอาแค่มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจ อยู่กับจุดอุณาโลมเจ้าของ แค่นี้ป้องกันได้เบิด มาร เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายไม่อาจสามารถทำอะไรเราได้ แม้อกุศลกรรมเก่าที่จะมาถึงกับบุคคลที่อยู่ในอานาปานสติเนี่ย ก็มิอาจสามารถให้ผลได้ในขณะนั้น นั่น แม้นมารเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่จะให้ผลในการข้างหน้าก็ไม่อาจสามารถให้ผลได้ เฮาคือบ่มั่นใจในตัวนี้ มันต่อเนื่องกันไปโลด จักว่าล่ะ บ่แม่นเด้ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ ผู้เพิ่นเฮ็ดได้มันต่อเนื่องกันเลยจนเฒ่าตายพุ้นล่ะ นั่นแหละ จั่งซั้น พวกเฮาบ่ทันเฮ็ดได้ก็ฝึกหัดตัวเองตั๊ว มันบ่ได้เป็นไปตามมันผู้อื่นมาดลบันดาลให้เฮาเป็นเด้ มันเป็นไปตามที่เฮาเฮ็ดเอาเองเด้ บอกว่าอยากได้หยังเฮ็ดเอา บ่แม่นไปขอเอา บ่แม่นไปใช้พิธีกรรมต่างๆ นานา เพื่อให้มันเกิดความได้ บ่มีทาง และถอนความเห็นอันนี้ออกมา <coughs> พวกยังมีการทำพิธีถวายของนั่นนี่ บวงสรวงนั่น อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ มันบ่ได้ตามนั้นดอก เฮาพิธีของพุทธศาสนา ที่จริงมันบ่ได้มีพิธีดอก เพียงแต่ว่าเขาเข้าใจว่าเป็นพิธี ที่จริงบ่แม่นพิธี จั่งเฮาอั่นเวียนเทียน เฮาก็ระลึกนึกถึง เวียนขวา นึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นความสามัคคีอันหนึ่งในการรวบรวมคน เป็นกิจกรรมอันหนึ่งเพื่อให้เกิดความสามัคคีเด้นั่นน่ะ บ่แม่นพิธี เอาคันจริงๆ มันบ่ได้แม่นพิธี แต่ว่าศัพท์เขาใช้ว่าพิธี หรือการบูชาด้วยดอกไม้จั่งซี้ มันเป็นเครื่องระลึกนึกถึง บูชาด้วยดอกไม้อะ การเวียนเทียน หรือการสวดสาธยายธรรมของพระองค์จั่งซี้ ก็บ่แม่นพิธี แต่ว่าเฮาเรียกว่าสาธยายทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพวกเฮาทำวัตรจั่งซี้ นั่นแหละ ถึงบอกว่า ของบางอย่างก็มันต้องทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งซะนะ หรือคำว่าประเพณี ประเพณีจั่งซี้ เฮาพลิกคำว่าประเพณีออกมา เฮ็ดให้มันถูกต้องตาม เปลี่ยนความเห็นใหม่ ประเพณีในการทำบุญข้าวสากจั่งซี้ เฮาบ่ถิ่มคำว่าประเพณี แต่ว่าเฮาเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิถีคิด เปลี่ยนวิธีกระทำ คือเฮาเคยเฮ็ดห่อข้าวตี 3 ไปถวายจั่งซั้นจั่งซี้ ไปแจก บัดนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดลักษณะนั้น มาเหมือนจังหันธรรมดานี่แหละ มีหยังดีๆก็ถวายซะ ก็เอามื้อนั่นแหละ เป็นมื้อรวบรวมความสามัคคี เป็นการสมัครสมานสามัคคีอันหนึ่งในหมู่บ้านนั่นเขตนั่น อีกต่างหาก เอางามๆนี่แหละ ของอยู่ของกินงามๆ คือเฮามาจังหัน มาใส่บาตรธรรมดา แต่ว่าใส่คำว่าพิธีนั่น ใส่คำว่าประเพณีนั่นซื่อๆ เฮ็ดไป แล้วเปลี่ยนความเห็นใหม่ซื่อ เปลี่ยนการกระทำใหม่พร้อม นั่นแหละ จั่งว่าหลายๆคนที่เกี่ยวกับว่ายังข้องคาว่าไปบนนั่นไปบนนี่ไว้ คิดเบิ่งรวบรวมเบิ่งไกลๆยาวๆเด้อว่าเจ้าของบนไว้เท่าใดแล้ว ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนี่ไว้เท่าใดแล้ว แล้วมันได้ทุกครั้งบ่ ก็บ่แม่น ไม่ได้เลยเสียสักครั้งเสียด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันจะได้เพราะตัวเองขวนขวาย บ่แม่นได้ด้วยตัวเองไปขอ บางคนก็เข้าข้างว่ามันคือได้อยู่ซั่น ถ้านั่งอยู่หั่นมันสิได้บ่ เข้าใจตรงนี้ ขอแล้วก็แล่น ถือว่าสิไปสอบครูสอบหยังก็แล้วแต่ แต่ของก็แล่นไปหาติดสินบนหม่องหั่นหม่องนี่อยู่เด้ล่ะ นั่นแหละ มันได้เพราะการกระทำ มันบ่ได้เพราะว่าพิธีหรือเป็นการขอ ให้คิดเบิ่งดีๆเด้อ ว่าได้จั่งซี้ คำว่าได้นั่นได้เพราะว่าการกระทำของตนเองเด้ บ่ได้ได้เพราะว่าการไปนั่งขอเอาอยู่หม่องหั่นเด้ นั่นแหละ ถอนความเห็นใหม่ซะ สำหรับผู้ว่าสิไปแก้อยู่บ่ แก้มันแก้ บ่ต้องแก้ แก้ที่ความเห็นของเจ้าของเอง แก้ที่ความเข้าใจของเจ้าของเอง นั่นแหละ สำหรับพวกว่ามีพิธี มีไสยศาสตร์ มีมนต์ดำ พวกนั้นมันบ่แม่นดอก <coughs> ลักษณะเขาเอิ้นอิหยังละ ลืมละ <laughs> พวกจิตอ่อน พวกคิดแล้วนึก เขาเอิ้นอิหยังกุมๆ มานา <laughs> พวกนี้ พวกเข้าใจว่าผีเข้า พวกเข้าใจว่าจั่งซั้น มันบ่ได้เข้าดอก ความคิดเจ้าของที่มันจมลงไปแล้วนึกไปปรุงแต่งไป แล้วเขาว่ามันจริงมันจังก็หัวเราะและร้องไห้ แล้วก็พูดไปตามภาษานั้น อยากเว้าภาษาหยังก็เว้า ที่จริงมันบ่แม่นเลย พวกนี้ ความคิดที่จมเข้าไป ความรู้สึกก็ตะวอจมเข้าไปคือกัน เว้าไปตามนั้น โลมาเลไปตามนั้นเด้ บ่แม่นดอก ไฟจูดโลด แต่พวกก็สิมาเป็นจั่งซั้น ไฟจูดมันก็เซาล่ะ มันฮ้อน มันก็มีสติขึ้นมา โอ้ย เอาจริงนี่หว่า แต่ว่าคนมันย้านที่มันเลยไปยกมือเลย อ้าย ท่านปู่ ท่านย่า ท่านเอานั่นเอานี่ซะ มาหากูนี่นะ มาสั่นใส่กูนี่ กูจะเอาไฟจูดให้เบิ่ง กูสิถีบให้เบิ่งพร้อมหั้นนะ นั่นแหละ แก้ความเห็นใหม่เด้อ ไผก็ดี บ่แม่นดอก เสียเวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ หูย แม่นธรรมดาเด้ คำว่าเสียเวลานี่ แต่เฮาเข้าใจลึกซึ้งในคำสอนพระเจ้า มันเสียเวลานี่มันธรรมดาเด้ แต่เฮาเข้าใจถึงว่าเวลาของพรหมเท่านี้ เวลาของเทพเทวดาเท่านี้ เท่านี้ เวลามนุษย์เท่านี้ แล้วหันเข้ามาสู่สัมมาทิฏฐิ แล้วมาเปรียบเทียบกับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์สุดยอดแล้ว แต่ว่าความไปผิดนำความเห็นนี่นะ นั่นแหละ มันเสียเวลาเด้ เวลาที่มีค่าที่สุดคือเวลาที่เฮาอยู่ในลมหายใจเฮานี่เด้ อยู่ในอานาปานสติ เป็นผู้มีสติจิตตั้งมั่นนี่เด้ อุปทานกลุ่ม อุปทานหมู่ เข้าใจบ่ อันพวกอันงึกๆงักๆ เห็นบ่ คือเฮาเห็นหลายๆ อย่างผ่านมา อุปทานหมู่ ความคิดนึกเข้าไป มันสิลึกเข้าไป แล้วไหลเข้าไปเลย ทำสาสั่นงอกๆแงกๆ เป็นไปตามเคลิ้มเข้าไปซื่อๆ เด้ แล้วก็เว้า บ่ลอมปอมก้อยไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นนะ นั่นแหละ พวกเชื่อก็เชื่อไปนั่นแหละ <coughs> แล้วเอิ้นอุปทานหมู่เด้อ เพราะว่าคนหมู่พวกนี้ในสิ่งแวดล้อมนี่สิมาหากันเอง คนที่มีความเห็นเดียวกันสิเข้าหากันนั่นแหม บัดนี้คนที่ยังเป็นระวังโลโลเลเล เชื่อมั่งบ่เชื่อมั่ง หรือใดหนึ่ง ถูกชักจูงชักชวนไปนำเขาเลยเด้ นั่นแหละ ลองหันเข้ามาหาคำสอนพุทธเจ้าซะ มันก็เปรียบ มันก็เทียบได้ นั่นแหละแก้ ถ้ามันเป็นจริง โอ้ย เขาบ่นั่นดอกพุ้น อเมริกาสิฆ่ากันอยู่ ต่างประเทศเขายิงกันอยู่พุ้น เขาก็คือบ่มาจ้างหมอไสยศาสตร์มนต์ดำอยู่ประเทศไทยนี่ เขาไปเสียเงินเสียทองอย่างหลายปานนั้น ระเบิดลูกเดียวกับมันก็แพงคักแล้ว จ้างพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ หูย มันเลยคุณค่าชีวิตมันพอแฮงแล้วตั๊ว มันไปเฮ็ดติล่ะ แม่นบ่ซั่น ลูกปืนลูกหนึ่งเท่าใดล้าน เนาะ นี่มาจ้างเอาอันงงๆเงกๆไปสั่นสะเทิมสะท้าน ให้ผู้นั้นสักงึกงักงึกงักเข้าตาย มันเป็นไปได้อยู่ นั่นน่ะ เบิ่งไกลๆแหน่ว่าหยัง หลายอย่าง ทุกอย่างได้เพราะการกระทำของเฮาเอง มันบ่ได้เพราะว่าเฮาไปขอ นั่นแหละ เปลี่ยนความเห็นใหม่ซะเด้อ พวกว่าเถอะ พวกว่าถ้าบ่ไปแก้สิเป็นนั่นสิเป็นนี่ นี่ยังเชื่อ ยังมีความเชื่อตัวนั้น ถอนออกมาโลด เคยบนบาน เคยทำพิธีมาเท่าใด 10 เทื่อ 20 เทื่อ 30 เทื่อแล้วก็ถอนออกซะ มันบ่เป็นไปได้ดอก มันเป็นไปตามที่พวกเฮาเจตนาในการกระทำ แล้วตัวนี้ต่างหาก บ่ได้เป็นไปตามที่เฮาไปขอ จั่งซั้น และแก้ความเห็นผิดให้แต่ละคน เลิกเชื่อซะ ส่วนมากพวกจั่งซี้มีแต่คนทุกข์ๆเด้ นำเฮือนนำซานก็ดำคอมม่อมแคมแมมไปดอก เพราะว่ามันงม มีแต่แนวคลำ คำว่าคลำแปลว่ามีแต่ข้อห้าม บ่กล้าเฮ็ดตามนั้น บ่กล้าเฮ็ดตามนี้ ย้านผิดผีที่ตัวเองถือ ย้านผิดผี ผิดครู ผิดนั่น ผิดนี่ กินหยังก็ยากยากเนาะ อย่าไปข้ามเครืออันบักอือเด้อ อย่าไปกินเครือนั่นนี่เด้อ เด้ แม่นบ่ล่ะ อย่ากินผักไส่ อย่าลอดไตล่าง อย่าลอดหูกลอดจี มีเบิดเอาโลด เลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เลยทุกข์ อยากว่า ทรัพย์สมบัติภายนอกก็บ่กล้าเอามา ย้านแต่ผิด ผิดครู และมันบ่เป็นไปตามที่พวกเฮาคิดดอก ละถิ่มเสีย พวกเฮามันจอมจมจะความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เลยไปพึ่งสิ่งอื่น เอาอันอื่น บ่แม่นการกระทำของตนมาเป็นที่พึ่ง ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าศักดิ์สิทธิ์มันแปลว่าสำเร็จเด้ สำเร็จน่ะบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งกระทำแล้ว สำเร็จแล้ว คือเฮ็ดเถียงนานั่นแหละ คือเฮ็ดเฮือนเฮ็ดกุฏินี่แหละ สำเร็จแล้วน่ะ ศักดิ์สิทธิ์แล้ว แปลว่าจั่งซั้น บ่ได้แปลว่าดลบันดาลเด้ คำว่าศักดิ์สิทธิ์น่ะ ฟังให้มันดีๆ <coughs> นั่นแหละ ถ้าบ่มาฟังธรรมแบบนี้บ่เข้าใจก็แล้วกันนะ เสียเวลาในการเกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งและชาติหนึ่ง โอ้ มันเกิดยากกระดอน แล้ว จั่งว่าให้ทุกคนหันเข้ามาฟังธรรมะที่เพิ่น พระป่าเพิ่นสอน หลวงปู่พ่ออินถวายจั่งซี้นะ หลวงปู่น้อยจั่งซี้นะ ผู้เขาเจ้าสอนความจริงโลด พวกว่าไปสร้างพญานาค ไปสร้างพิฆเนศ แมงสะงอบ ไปสร้างงูเขียวเขี้ยวกะปอม จั่งซั้น พวกเจ้าสิได้ไปเป็นบริวารมัน อยากเป็นแท้บ่ เกิดเป็นงู เนาะ อยากเป็นแท้บ่ พวกใดมีจิตเชื่อมไปทางนั้น ไปทางนั้นเด้อ พวกเจ้าสิไปเป็นงูอะ แต่ว่าพระพิฆเนศจั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ แมงสะงอบเด้ มันจับแนวกกทันนะ มันหย่ำกินมันๆ อันตัวนั้น ซั่นแหละ พวกไปสร้างเจ้าแม่กวนอิมจั่งซี้ก็บ่มีเด้อ ถือว่าเป็นผี รู้จักว่า ไปสร้างเวสสุวรรณจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นการถือผีเด้ เวสสุวรรณจริงเขาก็มีจริงๆ อยู่ มันเป็นตำแหน่งพระอินทร์ ก็มีจริงอยู่ดอกตัวนั้น แต่ว่าอย่าเอามาปนกัน ทำความเข้าใจมันดี หลายอย่างที่พวกเฮาบ่รู้ มีแต่ย้านกับย้าน นั่นแหละ <coughs> เพิ่นเลยเอิ้นอวิชชา ความเชื่อ ความกลัว ถ้าเฮารู้แจ้งแล้ว ความกลัวหายไป ความเชื่อหายไป เหลือแต่ความจริงเด้อ ต้องฝึก ต้องมาฝึก ต้องเข้ามาฟังธรรมะที่เพิ่นแสดงเกี่ยวกับอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท เพิ่นสิบ่ให้พวกเฮาโน้มน้าวไปทางการสร้างอิหยังที่มันเป็นตัวเชื่อมความคิด ตัวเชื่อมความคิด ตัวเชื่อมความเห็น ตัวเชื่อมอารมณ์ ให้ก่อเกิด เพิ่นบ่พาเฮ็ดไปดอก สร้างงู สร้างนาค สร้างครุฑ นก นกขุม นกขุมลี หมู่นี้แหละ จั่งซั้น เขามีจริงอยู่ ทั้งสิ่งเหล่านั้นน่ะ แต่ว่าเขาบ่ดลบันดาลอิหยังได้ เรียกว่าเป็นเดรัจฉานทิพย์ งูน่ะ นาคน่ะ เป็นเดรัจฉานทิพย์ ครุฑก็เป็นเดรัจฉานทิพย์ จั่งซั้น บ่มีสิทธิ์บรรลุอิหยังซ้ำหั่นน่ะ นั่นแหละ แต่เฮาศึกษาของพระพุทธเจ้าดีแล้ว แปลงมาบวช พระพุทธเจ้าก็ยังไล่ให้ออกไป บ่ได้ ไปถือศีลห้าศีลแปด มาเกิดเป็นคนก่อนจึงบวชได้ พุ้นน่ะ เบิ่งดูนั่น ธรรมดาบ่ นาค นั่นแหละ เดรัจฉานทิพย์เบิด พวกนี้ กินนรีหมู่นี้นะ เดรัจฉานทิพย์คือกันเด้ พวกนี้ นั่นแหละ โอ้ย สิเว้าไปหยังล่ะ พวกบ่เห็นนำเนาะ มันก็แค่นั้นแหละ เอาแค่พิธีกรรมที่เจ้าของกำลังพากันหลงงมงาย ไปบวงสรวงอันนั้น ไปบวงสรวงอันนี้ แล้วมันสิได้ตามนั้นแต่นี่ บัดนี้บ่ไปแก้บะแก้บน สิเป็นหยังบ่นะ แก้ความเห็นเจ้าของเลย บวงมานานแล้ว หลายแล้ว บ่เห็นว่าสิได้ ได้เพราะว่าหยัง ได้เพราะว่าตัวเองไปขวนขวายเอาเองเด้ ไปสั่นงงๆงักๆเขานำมัน ธูปเทียนควันขโมง แล้วคันไปอยู่ ก็ไปหม่องนั่นแหละ บ่แม่นได้อยู่หม่องนั่งอยู่นั่นเด้ ได้เพราะว่าเจ้าของไปติดต่อการงานหม่องหั้นหม่องนี้ คือผู้สอบก็ได้เพราะว่าไปสอบ จั่งซี้นะ พวกนี้สิสอบครูให้ติดเด้อ ไปบนบานไว้ ติดแล้วสิมาลำถวาย มึงก็บ่นั่งถ้าเอาอยู่หั้น มึงไปสอบเฮ็ดหยัง แล้วก็อย่าเรียนหนังสือพร้อม ทุกอย่างมันมีเหตุ เหตุคือมีหนังสือให้เรียน เรียนจบปริญญาตรีโทเอก เขารับตามนั้นตามนี้ สอบได้ผ่านเกณฑ์เข้าสอบ มันบ่ได้แม่นแต่อันนั้น นั่นแหละ แก้ให้เห็นง่ายๆ บ่ได้แก้ยาก และแก้ความเห็นตัวเอง ตัวนี้น้อมเข้ามาในความเห็นของตัวเอง ตัวเองสำหรับคนภาวนาบัดนี้ แต่ว่าภาวนา ถ้าว่ามาทำสมาธิ ถ้าว่าเฮ็ดให้เกิดความตั้งมั่น จิตตั้งมั่น เป็นจิตเดียว เป็นอารมณ์เดียว เป็นเอกัคคตาจิต จิตหนึ่ง เป็นจิตหนึ่ง รู้ลมหายใจเข้าออก อยู่กับอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้มีจิตหนึ่ง ทรงฌาน ว่าไป <coughs> เนี่ย น้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของ ส่วนมาก มันบ่ค่อยเบิ่งเจ้าของ มันสิไปเบิ่งผู้อื่น มันสิไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่า อยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้น ให้คนนี้เป็นอย่างนี้ ให้คนนั้นเป็นอย่างนั้น 100 คนอยากให้เป็น แต่ว่าบ่เคยเห็นในความอยาก ในความอยาก ในความรู้สึกของตัวเองเลย คือบ่อยากให้เจ้าของเป็น เป็นหยังคืออยากให้ผู้อื่นเป็นนั่นนะ นั่นแหละจั่งว่าผู้ใดสิเข้ามาคลุกคลีอยู่ในนี้ จี้ให้คักๆ จี้ให้คัก ถ้ายังบ่ฮู้อยู่นั่นนั่น ถ้ายังบ่ฮู้ตัวเองว่าเพิ่นกำลังเว้าเรื่องใด ตัวเองสิปรับปรุงเรื่องใดในตัวเองนั่นน่ะ น่าเสียดายเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ตัวอย่างคือเฮาเว้า <coughs> คือเฮาจี้คนนั่นน่ะ มึงเป็นหยังคืออยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ หรือว่าด่า ด่า ด่าปั๊บ มันสิหาคำแก้โต เข้าใจบ่ ที่หลวงพ่อบอกว่า นั่น เบิ่งดู มันยังเถียงอยู่ เป็นหยังคำว่าเถียงของหลวงพ่อคือว่าจั่งซั้น มันสิไปหาคำแก้โต คำที่มาให้เข้ากับตัวเอง อยากให้เพิ่นเข้าใจตัวเองเห็นไหม ฟังดีๆ มาลิ หน้าใหญ่ มึงฟังดีๆ เด้อ อีหล่า ถ้าจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวจริงๆ อยู่กับลมนี่ อยู่กับอาการปีตินี่ จะไม่มาหาคำแก้ตัว จะไม่มีเหตุผล เข้าใจบ่ ถ้าหยุดเหตุแล้วผลสิบ่มี อารมณ์บ่เกิด จะไม่มีความดิ้นรนในความเขินขวยอาย สิบ่อาย เข้าใจบ่ และไม่ดีใจด้วย และไม่อายด้วย เวลาอีห่ามึงอย่างนั้นอย่างนี้นะ คนจะร้อนออกอาการสั่นสาย ลุกๆ ลิกๆ นั่นเฮาก็ฮู้แล้วว่ามันกำลังคิดหาคำแก้โต หรือเถียง เข้าใจบ่นี่ เจ้าอ้วนอุยุ เข้าใจไหม นั่นแหละ โดนด่าอะไรก็ช่าง ถ้าอยู่ตรงนี้นะ มันเฉย มันนิ่ง เข้าใจว่าล่ะ โดนด่าหรือโดนยกย่องก็ช่าง ถ้ายกย่อง ถ้าดีใจมันจะเป็นอย่างนี้เลย อย่างนี้ แม่นบ่ล่ะ แล้วมันจะพูดอันใดที่เจ้าของเคยเฮ็ดว่าดีนั่นน่ะ มาอวดอีก นั่น ถ้าโดนยกย่อง ถ้าโดนด่ามันก็สิออกอาการ ความรู้สึกในตัวเอง ร้อนๆ หัวใจเต้นเร็วๆ ร้อนๆ แล้วก็จะไปสรรหาคำมาแก้ตัว เข้าใจบ่นี่ เข้าใจบ่ล่ะ มะลิ มึงเข้าใจไหม โอ้ย อีห่าหน้าใหญ่นี่ นั่นแหละ ที่จริงเขาบ่รู้ว่าเฮาเป็นไผ รู้จักบ่ล่ะ ที่หลวงพ่อบอกมานี่ปึ๊บนี่ แต่ว่าเฮาออกอาการเอง เข้าใจไหมนี่ เขาก็เลยรู้ว่า อ๋อ อีนี่บ่ ชื่ออีหน้าใหญ่ เวลามันใช้อันแป้งรองพื้น ต้องใช้สี TOA กระป๋องใหญ่ แบบนั้นนะ ถ้าเรานิ่ง ไม่สะทกสะท้าน บ่มีไผรู้ว่าเราเป็นใครเด้ เข้าใจไหมล่ะ ถ้าพูดให้เนี่ย เงอะเงอะงะงะ นั่นแหละ ความคิดมันไปแล้ว เมื่อความคิดไปแล้ว ความรู้สึกก็ไปตามกัน นี่ วิธีแก้ นิ่งอยู่กับลมหายใจ อยู่กับ อาการปีติอยู่ที่หน้าผากเฮาโลด นิ่ง ว่ายังไงก็ช่าง นั่นแหละเรียกว่าจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เข้าใจบ่ละบาดนี่ จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เป็นแบบนั้น จะไปออกอาการ เฉย เนี่ย ความรู้สึกนึกคิดพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นมาได้ มันก็เป็นอุเบกขา ละตรงนี้ มันไม่ได้ละตรงไหนอื่นอีกนะ โดนด่าก็เฉยๆ ไม่เถียง ไม่สรรหาคำมาแก้ตัว ไม่ออกอาการทางกาย นี่ บ่ได้ออกอาการทางกาย มันนิ่งอยู่ของมัน มันนิ่งเพราะหยัง เพราะมันไม่คิดไม่นึก ความรู้สึกจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ความรู้สึกนี่หมายถึงพอใจกับไม่พอใจ แต่นั่นเป็นอุเบกขา นี่แหละคำว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่ง เนี่ย ให้ทุกคนเข้าใจดีๆ เวลาถูกด่า อย่าไปสรรหาคำแก้ตัว อย่าเถียง ถ้าเถียงจะออกอาการทันที นี่แหละคำว่าเถียงของหลวงพ่อก็ดี คำว่าเถียง จะสรรหาคำพูด มาเพื่อให้เพิ่นนั่นเข้าใจตัวเอง เนี่ย ทำนี่ละเอียดดีแล้วเด้อ แต่เป็นของง่ายๆ ละเอียดแล้ว ไม่ลึกไม่ตื้น ธรรมดาปานกลาง แหละ คนเฮาส่วนมากมันอยู่นำกัน ก็ใส่คำเว้าล่ะ ถากถางเหน็บแนม ล้วนแล้วแต่ออกจากอัตตาตัวตนหรือความรู้สึกของบุคคลผู้นั้นออก แสดงออกมาเด้อ แหละ <coughs> จั่งว่า จึงบอกให้ทุกคนพยายามทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ชินกับลมหายใจ ชินกับจุดอุณาโลม หรือทรงฌาน เป็นผู้มีจิตหนึ่ง คำว่าจิตหนึ่งเนี่ย มันบ่ไปคิดกับอันอื่น มันบ่เป็นสองเป็นสามเด้ หลวงพ่อจะว่าจั่งใดก็ช่าง บ่ต้องไปหวั่นไหวหรอก ขนาดหลวงพ่อว่ายังหวั่นไหว ภาษาหยังผู้อื่นเนาะ บุคคลที่เราไม่เคารพ บุคคลที่เราไม่ยอม มันหังยิ่งกว่านั้นอีก มันจะเอาชนะได้นั่น เข้าใจไหมล่ะ มันจะเอาชนะกับบุคคลที่เราไม่เคารพนับถือ ที่ยอมเพราะว่า โอ้ นี่คืออาจารย์ของฉัน แต่ไม่รู้ความในกิเลสตัณหาอุปาทานของตัวเอง พูน ตัวนี้นะ นั่นแหละจั่งบอกว่า ฟังให้มันดี ฟังให้มันเป็น อย่าถือบุคคล รู้จักบ่ล่ะ แต่ก็อาศัยบุคคลนั่นแหละ <laughs> เบิ่งกิเลสตัณหา ดูกิเลสตัณหาอุปาทานที่มันฝังลึกอยู่ในใจของตัวเองนี้ เวลาเพิ่นกระแทกปั๊ว โอ้ย อีห่า มึงคิดอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม มึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมนี่ เบิ่ง ดูความคิดนั่นน่ะ วิ่ง วิ่งหา <coughs> หาคำแก้ตัว เข้าใจบ่นี่ เถียงแก้ตัวเหตุผล หยุด ไม่ต้องมีเหตุผล นิ่งอยู่กับลม อยู่กับอุณาโลมเลย นั่นแหละจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง มันละแล้ว ภพเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามันอยู่แค่นั้นน่ะ นิ่งกึกเข้ามาทันทีเลย คันสิเว้าแนวใดก็ซ่าง ด่าก็ตาม ย้องก็ตาม นั่น นี่แหละ ให้เห็นอุปาทานแห่งตน ให้เห็นความรู้สึกที่เคย เข้าใจบ่นี่ ฉันไม่ผิดหรือฉันถูกนี่ เนี่ย จึงบอกว่าธรรมทั้งหลายนั่นน่ะ มีความเกิดธรรมดา มีความตั้งเป็นธรรมดา มีความดับเป็นธรรมดา ไม่มีผิด ไม่มีถูก นี่ความหมายของเพิ่น ไม่มีผิด ไม่มีถูกดอก หั้นนะ ลักษณะนี้ ฉะนั้นจึงนิ่ง เพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง เมื่อเป็นหนึ่งอยู่จั่งซั้นตลอด ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องใดเรื่องใดก็ช่างบัดนี้ คำว่าละนี่คือไม่นำเข้ามาคิด ไม่ใช่ว่าคิดว่าละ ฉันละได้ ฉันเข้าใจ ฉันรู้เรื่อง บ่ได้แปลว่าอย่างนั้น นั่นเป็นแค่คำพูดเพื่อสื่อความหมาย แต่ความจริงไม่คิดไม่นึก ความรู้สึกย่อมเกิดขึ้นได้ ภพดับไป แค่นี้ เข้าใจไหมล่ะ พอ